ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีหลักทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องการเปรียบเทียบสารเคมี2ชนิด ที่ใช้ในการกำจัดแมลง ชื่อว่าฟีโนบูคาร์บและไอโซโพรคาร์บ สารทั้งสองชนิดนี้เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชทั้งคู่เลยนะครับ10 คำถามที่จะมีคำตอบให้ในวันนี้ 1. สารออกฤทธิ์ชื่ออะไรกลุ่มสารเคมีอยู่กลุ่มไหน ออกฤทธิ์เป็นยังไงบ้างแมลงเป้าหมายคือแมลงอะไร ประสิทธิภาพระยะเวลาความเร็วความเป็นพิษเสถียรภาพรูปแบบ ความเข้ากันได้ของสารข้อควรระมัดระวังคืออะไรบ้างนะครับ คำถามข้อที่ 1 สารออกฤทธิ์ ทั้งฟีโนบูคาร์บและไอโซโพรคาร์บ2ตัวนี้เป็นชื่อสามัญนะครับ แล้วก็2ตัวนี้เนี่ย แม้ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่กลุ่มเดียวกันก็ตาม แต่โครงสร้างทางเคมีเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มสารเคมีทั้ง2ตัวนี้อยู่กลุ่มไหน ทั้งฟีโนบูคาร์บและไอโซโพรคาร์บเนี่ย ถ้าจัดตามกลุ่ม IRAC หรือ IRAC ที่เราเรียกกันเนี่ยเป็นที่ย่อนะครับ อยู่ในกลุ่มคาร์บาเมตและอยู่ในกลุ่มย่อย 1A นะครับ โหมดการออกฤทธิ์ของสารตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวฟีโนบูคาร์บเนี่ยมันจะตัดการทำงานของเอนไซม์อะเซทิลโคลินเอสเตอเรสซึ่งเป็นสารเรียกอะไรในระบบประสาทของแมลงทำให้แมลงเป็นอัมพาต แล้วก็ตายในที่สุด มันจะมีผลต่อ ระบบประสาทของแมลง เร็วระดับปานกลาง หรือขึ้นอยู่กับชนิดของแมลงและปริมาณที่ได้รับไปด้วย ส่วนไอโซโพรคาร์บเนี่ย เนื่องจากมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ตกบริเวณที่มันยับยั้งก็ไปอยู่บริเวณเดียวกันเหมือนกัน ผลของมันก็มีต่อระบบประสาทเหมือนกันแต่การตอบสนองและความไวเนี่ย อาจแตกต่างกันตามชนิดของแมลงพี่น้องเกษตรกรจะสังเกตเห็นนะครับว่า ฟีโนโบคาร์บและไอโซโพรคาร์บเนื่องจากมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน การออกฤทธิ์มันจึงออกฤทธิ์บริเวณและตรงที่เหมือนกันนั่นเองเพราะฉะนั้น การใช้ยา2ตัวนี้ไม่ควรใช้คู่กันเลือกใช้ตัวใดหนึ่งเพราะอะไรครับ เพราะมันมีคุณสมบัติเหมือนกันนั่นเอง ชนิดและแมลงเป้าหมายนะครับฟีโนบูคาร์บเนี่ยใช้ควบคุมแมลง พวกปากกัดปากดูดเช่นเพลี้ยต่างๆเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยจักจั่นสีเขียวเพลี้ยอ่อนอะไรพวกนี้เช่นไอโซโพรคาร์บ ในส่วนของไอโซโพคาร์บเนี่ยถูกใช้สำหรับพวกเพลี้ยแมลงที่เป็นขากรรไกรและแมลงปากดูด ในผักในข้าว เพราะนั้น ทั้ง2ตัวนี้ทั้งฟีโนบูคาร์บและไอโซโพคาร์บ ประสิทธิภาพจะขึ้นอยู่กับอะไรครับ ชนิดของแมลงและก็ปริมาณที่ได้รับด้วยนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงประสิทธิภาพและระยะเวลาความเร็ว สารฟีโนบูคาร์บเนี่ยประสิทธิภาพดีต่อพวกเพลี้ยและแมลงปากดูดหลายชนิดเช่นในนาข้าวนะครับ ส่วนการตกค้างบนพืชเนี่ยคงทนนาน จนถึง ระดับปานกลาง นะครับ เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มคาร์บาเมตเนี่ย ซึ่งฟีโนบูคาร์บมันอยู่ในกลุ่มคาร์บาเมตเนาะนะครับ มักไม่คงทนนานเท่ากับพวกกลุ่มไพรีทอยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสูตรสภาพแวดล้อมไพรีทอยก็เคยพูดผ่านมาแล้วนะครับ ออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างเร็ว แต่จะไม่ทันทีเหมือนพวกกลุ่มไพรีทอยไพรีทอยจะเป็นพวกกลุ่มน็อกดาวน์เขาเรียกว่าน็อกเร็วนะครับ มันจะทำให้หยุดการเคลื่อนไหวได้กินได้น้อยลงนะครับ มันเป็นจัดอยู่ในกลุ่ม A ใช้บ่อยในการเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรใช้บ่อยเนี่ยมันจะเกิดการอาการชนิดหนึ่งคือการดื้อยา เพราะนั้นการใช้พวกนี้เนี่ย ใช้2ถึง3ครั้งไม่เกิน3ครั้งเนี่ยให้เปลี่ยนกลุ่มยาย้ำนะครับเปลี่ยนกลุ่มยา เพื่อป้องกันการดื้อยาของแมลงนั่นเองนะครับ ส่วนของไอโซโพคาร์บเนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพเขาเรียกว่า ดีต่อกลุ่มแมลงบางกลุ่มเพราะพวกเพลี้ยและแมลงปากดูดในผักในข้าว จะรับความคงทนระยะตกค้างมักใกล้เคียง หรือน้อยกว่าพวกฟีโนโบคาร์บนะครับ การออกฤทธิ์ก็เป็นออกฤทธิ์ระบบประสาทเป็นส่วนใหญ่เพราะมันอยู่กลุ่มเดียวกัน ก็ถ้าเราการสรุปประสิทธิภาพระยะเวลาความเร็วเนี่ยทั้งฟีโนบูคาร์บและไอโซโพคาร์บ ประสิทธิภาพความเร็วการออกฤทธิ์มีผลเหมือนกัน แต่ไอโซโพคาร์บเนี่ยจะมีผลเฉพาะแมลงจำเพาะเจาะจงมากกว่าเช่น เพลี้ยและแมลงปากดูดนะครับ ต่อมาความเป็นพิษ toxicity นะครับ ฟีโนบูคาร์บเนี่ย ความเป็นพิษ LD50 เขาวัดจาก LD50 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 340-410 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม นะครับจัดเป็นพิษในระดับปานกลางและเป็นพิษต่อปลาและสัตว์น้ำ ส่วนไอโซโพคาร์บเนี่ยจากข้อมูลนะครับ ค่า LD50 เนี่ยอยู่ในระดับกลางๆ เช่นเดียวกับ ฟีโนบูคาร์บนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่า LD50 ทั้งสองตัวนี้เนี่ย ไล่เลี่ยกันหรือเกือบเท่ากัน นะครับ แต่แวดล้อมรายงานว่ามีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ในตัวอ่อนนะครับที่อยู่ในน้ำ และมีการตรวจพบในน้ำผิวดินและแม่น้ำบางแห่งที่มันตกค้างก็มี เพราะนั้นตัวไอโซโพคาร์บเนี่ยจึงต้องระมัดระวังในการไหลลงน้ำและจัดการให้ดี สรุปความเป็นพิษนะครับทั้งฟีโนบูคาร์บและไอโซโพคาร์บเนี่ย ค่า LD50 เนี่ยอยู่ในระดับปานกลาง หมายถึงความเป็นพิษในระดับปานกลาง มีผลต่อสิ่งแวดล้อม ปลาสัตว์น้ำและตัวอ่อน เพราะนั้น การฉีดสารพวกนี้ใกล้แหล่งน้ำโปรดระมัดระวังให้ดีนะครับ ต่อมาข้อ 7 เสถียรภาพ ฟีโนบูคาร์บเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยไม่คงทนต่อแสงและความร้อน เท่าสารบางชนิดในกลุ่มของพวกไพรีทอยนะครับมีการสลายตัวปานกลางถึงเร็วตามสภาพแวดล้อม นะครับ ความคงทนเนี่ยขึ้นอยู่กับสูตรของสารและสภาพอากาศด้วย ส่วนไอโซโพคาร์บเนี่ยมีการสลายตัวในสภาพแวดล้อมเช่นกัน เช่นเดียวกับฟีโนโบคาร์บ จะมีการตรวจพบบริเวณผิวน้ำผิวดินบางที่ แสดงว่า ไอโซโพคาร์บเนี่ย บางพื้นที่บางเงื่อนไขอาจจะคงทนกว่าฟีโนโบคาร์บก็ได้ เพราะมันมีการตรวจพบ ว่ามันมีตกค้างอยู่ในดินนั่นเองในดินในน้ำนั่นเอง นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วกลุ่มคาร์บาเมต สลายตัวได้นะครับนี่ขึ้นอยู่กับสูตร ขึ้นอยู่กับสูตรของสารเช่นสูตร EC SC อะไรพวกนี้มันแล้วแต่สูตรช้าหรือเร็วเนี่ยแล้วแต่สูตร เพราะนั้นเสถียรภาพ ทั้งฟีโนบูคาร์บไอโซโพคาร์บจัดอยู่ในกลุ่มที่ สลายตัวได้ นะครับ ต่อมาข้อที่ 8 รูปแบบและสูตร ทั้งฟีโนบูคาร์บและไอโซโพคาร์บเนี่ยโดยส่วนใหญ่บ้านเราจะใช้ในสูตร EC เป็นส่วนใหญ่ Emulsify Concentrate พวกนี้เพื่อเป็นสูตรน้ำมันนะครับ ฟีโนบูคาร์บอยู่ในสูตร EC SC อะไรพวกนี้บ้านเราจะเน้น EC เนาะ ไอโซโพคาร์บเหมือนกัน เพราะอะไรครับ สูตรน้ำมันเนี่ยมันจะ เกาะติดดีกว่า และประสิทธิภาพทำแมลงเนี่ยพ่นไปจะถูกต่อแมลงดีกว่าสูตรอื่น เพราะนั้นบ้านเราจึงใช้ในสูตร EC เป็นส่วนใหญ่นะครับ ความเข้ากันได้ ฟีโนบูคาร์บเนี่ย ถ้ามันจะเข้ากับสารไหนเนี่ยหนึ่งลองถามคน เซลล์ที่เข้ามาขายดู มันผสมกับสารอะไรได้บ้าง แต่ที่สำคัญนะครับ กลุ่มคาร์บาเมตสามารถผสมกับสารกำจัดวัชพืชสารเคมีบางรายการได้ นะครับ ทั้งฟีโนโบคาร์บและไอโซโพคาร์บมันอยู่ในกลุ่มคาร์บาเมตเหมือนกัน แต่ ควรหลีกเลี่ยงสารที่เป็นด่าง นะครับ สารที่เป็นด่างคือ pH เกิน 7 ขึ้นไปพวกนี้ควรหลีกเลี่ยง นะครับ ควรหลีกเลี่ยง เพราะมันจะทำให้สารพวกนี้เสื่อมฤทธิ์ได้ง่าย เพราะฉะนั้นความเข้ากันได้สรุปง่ายๆ ทั้งฟีโนโบคาร์บและไอโซโพคาร์บเนี่ย เข้ากันได้กับสารเคมีบางชนิด และสารกำจัดศัตรูพืชบางชนิดนะครับ ถ้าอยากรู้เข้าได้ไหมผสมเล็กๆไปก่อน แล้ว ดูว่ามันเข้ากันได้ไหมค่อยผสมขนาดใหญ่ แต่โดยทั่วไป ต้องถามก่อนว่ามันเข้าได้ไหม เช่นแหล่งที่เราซื้อเขารู้ไหม หรือเซลล์ที่เราขายเขารู้ไหม นะครับ ก่อนจะผสม กับสารตัวอื่น แต่ที่สำคัญถ้างดเว้นได้ คือก็ไม่ใช่งดเว้นเขาห้ามผสมเลยกับสารกลุ่มพวกอัลคาไลน์คือสารที่มีฤทธิ์เป็นด่างนั่นเอง เช่นปุ๋ยเคมีบางตัวสารกำจัด โรคแมลงศัตรูพืชบางตัวอะไรพวกนี้มันผสมกันไหมพวกนั้น pH มันสูงมันจะทำให้ยาพวกนี้เสื่อมฤทธิ์ได้ง่ายนะครับ ต่อมาก็ควรระวังและข้อจำกัดมีอะไรบ้าง ค่า PHI เนี่ยขึ้นอยู่กับความเข้มข้น ของ เขาเรียกอะไร แต่ละประเทศไม่เหมือนกันยึดถือฉลากสินค้าเป็นสิ่งที่บ่งบอก ในแต่ละประเทศ นะครับ ทั้งฟีโนโบคาร์บและไอโซโพรคาร์บ PHI เนี่ยหมายความว่าอย่าง PHI คือระยะปลอดสารพิษก่อนเก็บเกี่ยว นะครับหมายว่าเราฉีดไปเท่าไหร่ สารพวกนี้มันจึงจะสลายจากพืชเรา เราสามารถเก็บผลผลิตได้ ส่วนค่า EI เนี่ยคือระยะเวลาที่ควรเว้นก่อนกลับเข้าพื้นที่คือ เราฉีดพ่นเข้าไปแปลงตรงเนี้ยใช้เวลานานเท่าไหร่เราถึงจะเดินไป จัดการกับแปลงเช่นฉีดสารฮอร์โมนอะไรพวกนี้ได้ โดยที่มันไม่เป็นอันตรายต่อเรานะครับค่า2ตัวนี้มันจะไม่เหมือนกัน PHI คือ ฉีดนานเท่าไหร่ถึงจะไปเก็บได้ REI คือฉีดนานเท่าไหร่เราถึงจะเข้าพื้นที่ได้นะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปรียบเทียบสารฟีโนโบคาร์บและไอโซโพรคาร์บก็สรุปดังนี้นะครับ ทั้งฟีโนโบคาร์บและไอโซโพรคาร์บอยู่ในกลุ่มคาร์บาเมตเดียวกันกลุ่มย่อย 1A มีผลต่อระบบประสาทของแมลงเหมือนกัน เน้นพวกแมลงปากดูดเช่นพวกเพลี้ย อะไรพวกนี้เป็นหลักเช่นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอ่อน ในข้าวในพืชในผักใช้ได้พวกนี้นะครับแต่การสลายตัวพวกนี้ต้องบอกว่าสลายตัวได้การผสมสารเคมีเนี่ย ผสมกับสารอื่นได้บางตัวแต่ที่ควรงดเว้นคือไม่ควรผสมกับสารที่มันเป็น ด่างเช่น ปุ๋ยเคมีบางตัวที่มัน pH สูงสารกำจัด โรคพืชที่มีส่วนผสมของทองแดงส่วนผสมของอะไรพวกนี้ ที่ pH มันสูงๆนะครับเราควรงดเว้นมันจะทำให้สารพวกนี้เสื่อมสภาพได้ง่ายนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไปน้องสิก่อนไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ